สวัสดีครับ
นั่งตั้งนั่งดี
สวัสดีค่ะ มาพบกับเรานะคะในช่องแม่กำไร
นี่
Family นะคะ มาทำอะไรนี่สองคนนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มา
มาทำอะไร
แกของกล่องของหวานครับ
แกะกล่องของขวัญนะคะเนาะ
ครับ ครับ ก็ สวัสดีนะครับ
ดีค่ะ
วันนี้เราก็ได้วัสดุมาส่งตั้งแต่เมื่อวานแล้วแล้วนะครับนี่ เป็นของคุณแม่ เอฟ ซี นะครับเนาะ
อ่าท่าน
ของ ไม่ประสงค์ออกนาม
ค่ะ ท่านไม่ประสงค์ออกนามนะคะ ท่านอ่าส่งของขวัญนะคะให้เด็กๆนะคะเนาะ
เด็กๆดูนะครับ
มาลุ้น
อ่าเด็กๆขอบคุณอีกครั้งก่อนเร็ว ขอบคุณคร
ขอบคุณครั
บขอขอบคุณมากๆนะครับ
ับ
อ่ามาลุ้นด้วยกันนะคะ
ขอบคุณมากๆนะครับ
เลยครับ
เนาะ ว่าส่งอะไรมาให้เด็กๆนะคะเนาะ
ครับ ดูเด็กๆน่าจะดีใจเลยนะครับอ้าว
เออน้องตังนะคะหนู นูนล้อมวงเข้าแล้ว
น้องตัง ดีใจดีใจมากเลยนะครับเอาแกะเลยบ่ ครับ ครับครับก่อน
เอาไว้แกะพรุ่งนี้วะ
เนาะ ครับ
เอาไว้แกะพรุ่งนี้เนาะ โอ้ สั่นหัวเลยนะน้องตัง <laughs>
ไม่ยอมนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะแกะให้ดูเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ
อ่า เดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันนะคะเนาะ มาลุ้นไปด้วยกันนะคะ
ดูดูดูลุ้นใหญ่เลยนะครับนี่
<laughs>
น้องพีลุ้นไหมน้องพี ลุ้น
ต่อไป
นี่แกะทางนี้เลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้ใจเย็นๆสิครับแม่ควานครับ แม่ควานแม่ควานจะรีบก่อน
ลุ้นลุ้นลุ้นเหมือนเด็กๆนะคะ ลุ้นเหมือนเด็กๆนะ <laughs> ดูน้องตังมุนเนาะ
แม่
มุนแล้วมุนอีกนะน้องตัง
แม่กำไรก็ยืนกินอย่างสง่าผ่าเผยนะครับ
อร่อย แม่กำไรยังยืนนิ่งนะคะ ตอนแรกแม่กำไรจกรอบหนึ่งแล้วนะคะเนาะ ยังไม่ได้กลิ่นอะไรเลยนะ
ก็สัมผัสสัมผัสดูนะครับว่าไม่ไม่กินอะไรนะครับก็หันไปกินอ้อยตามเคยนะครับ เดี๋ยว
<laughs>
นะคร
น้อังตังรุนแรงนะคะ
บอ่า
น้องตัง
ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ
มันมือน้องปีนะ <laughs> เอาปิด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 ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องลุ้นแล้ววันนี้เอาไว้ไว้พรุ่งนี้เอาปิดไว้เลย
ไม่ไม่
ไม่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 ยอมนะครับ
<laughs>
no
โอ้ย โนโนบุญวะ
no no no
<laughs>
โอ
โอ้ยโอ้ย้โอ้ย น้องตังน้องตังงี้แล้ว โอ
นี่นะครับโอ้โห
มีบอลด้วย
้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะไป
โอ้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไม่
ดูน้องตัง
โอ้
น้องตังน้ำลายไหล
เดี๋ยวก่อน
อ่า มีฟุตบอลแล้วมีอะไรอีกครับ
ฟุตบอลแล้วก็
ก็ ก็อย่างอื่นแล้วก็ขอขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีนะครับก็ขอขอบคุณมากๆนะคร
ก็ขัอขอบคุณนะครับ
บ ครับก็ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับการงานก็ขอให้ก้าวไกลนะครับคิดสิ่งใดก็ให้สมพรปรารถนานะครับก็ไม่เจ็บไม่ไข้และไม่จนนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณนะครับ
ยื่นด้วย
นะครับ ครับแล้วก็มีอ่ะดินสอนะครับ มีดินสอแล้วก็มี
ชุดดินสอ
ดินสอครับ ก็กล่องดินสอแล้วก็มีดินสออีกนะครับ
โล
แล้วก็มีสี
เอาฟลามิงโก
มีสีน้ำนะคะเนาะ
ครับมีสีน้ำ
สีน้ำนะคะ มีกล่องดินสอ
มีกล่องดินสอ ดูนะครับ แย่งเลยนะครับ
เอาแย่งกันแกะแล้วนะคะตอนนี้
แต่ว่าจะช่วยกันนะครับ
เฮ้ยสีน้ำสองอัน
นี่ก็เป็นสีน้ำมันนะครับนี่ครับ
สีเทียนเนาะ
สีเทียน
ของสีน้ำมันเป็นกองเอาตังเอาไว้
เออ
โอ้ มันเป็นของอาตังแย่งแล้วนะอาตัง
นะครับ เออแล้วก็มี
<laughs> สีไม
สีไม้กล่องใหญ่เลยนะครับ
้
ยังลบ เอามา
ยางลบ
นี่นะครับ
ของอาตัง
เอาวางลง วางลงวางลง
วางลงก่อนวางลงก่อนวางลงก่อนนี่นะครับยางลบนะครับ
ยางลบเยอะมากเลยนะคะ
แล้วก็ไม้บรรทัดนะครับ
ไม้บรรทัดด้วยนะคะเนาะ
ก็ใช้ได้นานเลยนะครับครับ ครับนี่นะครับ
ดูน้องตังนะคะ ดูน้องตัง
น้องตังอยากช่วยนะครับเก็บใหญ่เลยนะครับ อ่านั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งนั่งนั่งดีๆก่อน
ขอบคุณครับอีกรอบ
ก็ไม่ไม่มีกระดาษที่ว่าเขียนมานะครับดู
ไม่มีโน้ตนะคะเนาะ
ไม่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 มีโน้ตนะครับ
เอามายังลบฉัน
ก็แล้วก็ดูเดี๋ยวเราจะดูอีกทีนะครับ ครับแล้วเราเราจะเราจะดูอีกทีนะครับ
แต่เยอะมากนะคะเราก็จะขออนุญาตเนาะ
ครับแต่เยอะมากนะ
นำดินสอนะคะ ไป อ่า ให้น้องพีเนาะ
ครับ
ไปแจกเพื่อนๆด้วยนะคะดินสอเยอะมากเลยนะคะ
มาแจกเพื่อนๆด้วยนะครับ
อาจจะใช้ไม่หมดนะคะเนาะ เราก็จะเก็บไว้สัก อ่า กระป๋องหนึ่งหรือว่าสองกระป๋องเนาะ
ครับ
อีกกระป๋องหนึ่งเราก็เอาให้น้องพีนะคะ ไปให้คุณครูนะคะ
แบ่ง
ได้แจกเพื่อนๆนะคะเนาะ
แจกเพื่อนๆด้วยครับ
ค่ะ
สีล่ะ
สี สีไว้เอาไว้นี่ก่อนสีไว้สีเอาไว้ไว้นี่ก่อน
โอ้โอ้สีเทียน
ครับ ครับก็ ขอขอขอบคุณมากๆอีกครั้งนะครับ ไปทาง คุณแม่เนาะที่ไม่ประสงค์ออกนามนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ
ดูน้องตังนะคะ ถูกใจ <chuckles>
อ่าทางใต้ขอบขอบคุณนะขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณครับ
ครับ
ที่นี่ตัว
ได้สุ
ตัวไปเน่
ได้ทั่วสุขายได้ทั่วสุข
<laughs>
แม่น้องก็กินใหญ่เลยนะครับ
โดนใจเด็กๆนะคะได้ฟุตบอลนะคะ
ครับ
ไหนน้องตังจะเอาอันไหนบ้าง
ครับ เอาอะไรบ้างน้องตัง พอแล้วเออ
อ่า น้องปี อ่า คนละอันเลือกคนละอันเร็วๆ
ยางลบ
ยางลบ
โอ้ ยางลบ
เด็กนักเรียนต้องได้ยางลบ
ไม่ดี
เฮ้ยนี่ <chuckles>
สี ว่าช่วงนี้น้องตังก็กำลังระบายสีเนาะช่วงนี้กำลังเริ่มหัดเขียนหัดระบายสี
ค่ะ ช่วงนี้กำลังเริ่ม เริ่ม อ่า ฝึกทักษะนะการระบายสีนะคะ
พอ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 
คนละครึ่งอ่ะ คนละครึ่ง โอ้ น้องตังนี่แย่งเขาใหญ่เลยนะหนู อุ้ย
นี่
น้องตังได้เยอะนะคะ น้องตัง
ครับ
ค่ะ ไป เดี๋ยวเราไปส่งนักเรียนนะคะ ไปโรงเรียนกันนะคะเนาะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็จะเอาดินสอนะคะ กล่องหนึ่งนะคะ กล่องใหญ่นี้
ของใหญ่นี้นะครับเนาะ
ค่ะ ไปให้คุณครูนะคะ แจกเพื่อนๆด้วยนะคะเนาะเพราะว่าเรา
เพื่อนๆด้วยนะครับ
อ่า อาจจะใช้ไม่หมดนะคะเนาะ ค่ะ เพราะว่าเราเอาแต่ดินสอที่เป็นดินสอไม้นะคะ ไว้ดีกว่าเนาะ
ครับ
ค่ะ เอาดินสอตัวนี้ไปแจกเพื่อนๆด้วยนะ เออ ยางลบด้วยนะเนาะ ยางลบไปแจกเพื่อนๆด้วยนะคะ ยางลบเยอะมากเลย
ก็ น้องพี ก็อยากแบ่งเพื่อนๆด้วยนะครับ
ค่ะ
ว่าอยากให้เพื่อนๆได้ใช้ด้วยนะครับ
เขาเยอะมากนะคะเนาะ ก็ต้องขอบพระคุณนะคะ คุณแม่นะคะ อ่า ท่านนะคะ ไม่ประสงค์ออกนามนะคะเนาะ
อยาก
ที่เมตตานะคะ ส่งอุปกรณ์การเรียนนะคะ
เก็บไปก่อนเก็บไปก่อน
หนูอยากเอา
มาให้เด็กๆนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านมากๆค่ะ ก็ขอให้ท่านนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ หน้าที่การงานการเงินเจริญรุ่งเรืองนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่เมตตาเด็กน้อยสองคนนี้นะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ อ่า
เอาเก็บเร็วป่ะ เดี๋ยวเราเตรียมตัวไปโรงเรียน
ดูดูดูแม่กำไรก็ลุ้นเหมือนกัน
แม่กำไรก็อยากลุ้นกับเด็กๆนะคะ นู่นๆมาแล้วนะคะนู่น
อ่านี่ก็มานะครับ น้องพีเอามานี่ก่อนน้องพี
แค่นี้ไป
เออ
เอาไปเป็นคน
อยากได้ไปแบ่งเพื่อนเขาด้วย
อยากได้ไปแบ่งเพื่อนเขาด้วยน้องตังบอกว่า <laughs> น้องตังนะ
ทุกคนน่ะเอาไปเตะ
มาเตะมาเตะอยู่บ้านกับกับพี่กับน้องกายกับกับกายเด้อกลับมาได้พอกลับมาได้พอสูบลมให้แข็งแข็งเลยเด้อ
ตอนนี้ ตอนนี้มีปัญหาขัดแย้งกันแล้วนะคะ ตอนนี้ <laughs>
เดี๋ยวเราเอาไปเก็บก่อนนะครับ
เอาไปเก็บเลย เตรียมตัวไปโรงเรียนกันค่ะ ก็มาต่อนะคะเนาะ วันนี้จะเอา อ่า อุปกรณ์การเรียนเนาะ ไปให้ ครูแจกให้นะคะเนาะ
เพื่อน ครับ
ดูนะคะ น้องตัง เอาไปไหน
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนน้องตังก็อยากได้ไปให้เพื่อนเหมือนกันนะคะนู่น
โรงเรียน นี่นี่เอาใส่นี่เอาใส่นี่นี่ เอาใส่ตรงนี้นี่
นี่นะคะ
เดี๋ยวพ่อจะช่วยนะครับ
นี่นะคะ จะเป็นดินสอนะคะ สองกระปุก แล้วก็ยางลบนะคะ ยางลบนะคะนี่ แล้วก็บรรทัดนะคะ
ไม้บรรทัดนะครับ
อันนี้เราก็จะไปแบ่งให้เด็ก เด็กในบ้านด้วยเนาะ
ครับ
เด็กในหมู่บ้านด้วยนะคะ แล้วก็ สีก็ยังเหลือนะคะ ว่าน้องในหมู่บ้านไป น้องอีกคนนึงไปโรงเรียนแล้วนะคะเนาะ
ครับ
ว่าจะเป็นตอนเย็นนะคะ จะให้น้องนะคะ
ครับ
เอาเอาตรงนี้นำ
เอาตัวนี้นะ
อ่ะตรงนี้นะ นี่นะครับนี่แล้วก็ จัดไว้ให้แล้ว
อยากได้
นี่นะครับ เราก็จัดไว้ให้แล้วนะครับ นี่ก็จะไปให้คุณครูนะครับเนาะเอาไปให้คุณครู
ค่ะ แจกให้นะคะเนาะ
แบ่งให้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ไว้ให้เด็กไปว่าเด็กคนไหนไม่มีใช้ก็ให้เขาใช้อย่างนี้เนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ เดี๋ยวรอน้องพีแต่งตัวนะคะนี่
เพราะว่าคุณแม่ก็จะได้บุญเยอะๆเนาะที่ว่าที่มอบอุปกรณ์การเรียนมาให้นะครับ
จ้า
ครับ มอบอุปกรณ์การเรียนมาให้ครับบางคนก็ มีแต่มีน้อยนะครับบางคนก็มีเยอะก็แบ่งกันใช้นะครับ
ค่ะ
ครับ อ่ะน้องพี่ขอบคุณอีกครั้งก่อนเร็ว
ขอบคุณครับ
ขอบขอบคุณนะครับน้องตังเร็ว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อันนี้รอน้องพีแต่งตัวนะคะนี่ เดี๋ยวก็จะไปแล้วนะคะเนาะ
ครับ ต้องรอให้น้องพีแต่งตัว
เดี๋ยวเราไปรอชมตอนที่เอาอุปกรณ์ไปให้คุณครูแล้วกันนะคะเนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็ได้มาถึงโรงเรียนแล้วนะครับนี่ก็จะมามอบ อ่า สอให้ทาง ครูของน้องพีนะครับ นะครับ
คุณครูเอาดินสอมา
ครับเอาดินสอมาแจกเด็กๆครับ ครับนี่นะครับครับ ครับก็
ท่านเมาอ่ะ
<laughs> น้องพี ดินสอครับดินสอครับดินสอยังลบ ครับ ครับก็ขอบคุณมากๆนะครับ ครับ ครับขอบคุณครับ ไปไหนแล้วพี่มานี่ก่อนเร็ว มานี่ก่อนน้องพีน้องน้องพีอยากอายนะครับ เขิน ครับ ครับก็ขอขอบคุณไปทาง คุณแม่ที่ไม่ประสงค์ออกนามนะครับก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ อ่ะแม่ควานปิดคลิปก่อนเร็วหรือว่า ครับเดี๋ยวไปส่งน้องตังก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวเราก็ไปส่งน้องตังต่อเลยนะครับ ส่งน้องตังต่อเลยนะครับ ครับ
เราก็มาส่งน้องตังต่อนะนี่น้องตังนะคะอยู่อาคารนี้นะคะน้องพีอยู่อาคารทางนู้นค่ะ เฮ้ย จ้า ถึงแล้วนะคะนี่ อ่านี่นะคะอาคารที่น้องพีเรียนน้องตังเรียนทางนี้น้องพีจะอยู่ฝั่งทางนู้นนะคะเนาะ
บอกมานี่เร็ว
ส่งน้องตังเก็บกระเป๋าก่อนนะคะ นะคะ ไหนที่นอนหนูอยู่ไหน
เอาเกือบอะ
<laughs> น้องตังน้องตังเด็กพิเศษนะคะรองเท้าไม่ถอด
เอาไปดีดี
<laughs> ครับ
ถึงโรงเรียนน้องตังแล้วนะครับ
วันนี้เราก็มาส่งน้องตังถึงโรงเรียนแล้วนะคะน้องตังปิดคลิปหน่อยเร็ว
ไม่สนใจเลยครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ให้เราด้วยนะครับในช่องแม่กำไร Family ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ
ครับ
ค่ะ